ครับผมสวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้ก็กลับมาพบคุณครูกันอีกแล้วนะครับกับเนื้อหาที่สองนะครับของสัปดาห์ที่สองเนาะในในบทเรียนออนไลน์เฟสที่สองนะครับเรื่องที่สองนี้เนาะเราจะเรียนกันเรื่องของการงอกของเมล็ดพืชนะครับและวันนี้คุณครูก็มีการสาธิตการทดลองเล็กๆน้อยๆเนาะมาให้นักเรียนดูกันนะครับแต่ว่าพอเปิดโรงเรียนมานักเรียนก็จะได้ทำเหมือนกันนะครับแต่จะลองทำที่บ้านก่อนก็ได้เนาะนะครับวันนี้นะครับอุปกรณ์การทดลองก็จะมีดังนี้อันแรกนะครับแก้วเนาะเราจะปลูกพืชใส่ในแก้วนะครับแก้วอุปกรณ์ชิ้นแรกนะครับอันที่สองพลั่วพลั่วเอาไว้ทำอะไรเอาไว้ตักดินนะครับเอาไว้ตักดินอันที่สามต้องปลูกพืชก็ต้องมีอ่ามีดินนะครับปลูกพืชก็ต้องมีดินเนาะนะครับและอันที่สี่ขาดไม่ได้เลยนะครับต้องมีน้ำเนาะต้องมีน้ำนะพืชต้องการน้ำนะครับพืชต้องการน้ำต่อไปเรามาลงมือทำกันดีกว่านะครับเรามาลงมือทำกันดีกว่านี่อากาศร้อนนะครับเนาะ <laughs> อ่ะโอเคอ่ะอีกอันนึงจะปลูกพืชไม่มีเมล็ดพืชได้ไงเนาะอ่านะครับนี่จะปลูกพืชเราต้องมีเมล็ดพืชวันนี้นะครับเมล็ดพืชที่คุณครูเตรียมมาก็คือเมล็ดฟักทองนะครับเนาะเมล็ดฟักทองบ้านครูไม่มีอะไรหรอกครับมีแต่ฟักทองนะครับต่อไปก่อนอื่นนะก่อนอื่นก่อนอื่นเราต้องเอาดินใส่ลงไปในแก้วนะครับการมือเปื้อนนะครับอ่ะครูไม่ถนัดนะครับเอามือนี่แหละนะครับเดี๋ยวล้างเอาเนาะอ่าใส่ลงไปนะครับอ่านะครับสำหรับถ้าใส่เสร็จแล้วนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนาะใส่จนเต็มเลยนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับจากนั้นเสร็จแล้วทำยังไงต่ออ่าเอาเมล็ดพืชปลูกลงไปอ่านะครับครูจะปลูกเมล็ดแล้วนะครูจะปลูกลงไปนะครับปลูกไปสองเมล็ดนะครับอืมพอปลูกเสร็จแล้วเราจะทำยังไงเราก็ต้องรดน้ำนะครับคุณครูจะรดน้ำก่อนบัวน้อยๆของคุณครูนี่นะครับอ่ารดน้ำรดน้ำลงไปนะครับอ่าพอรดน้ำเสร็จแล้วคุณครูก็จะเอาต้องเอาไปไว้ที่ที่มีแสงแดดเนาะที่มีแสงแดดเพราะพืชเจริญเติบโตได้อันแรกต้องมีน้ำสองอากาศสามแสงแดดแล้วก็สี่อาหารนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นๆด้วยนะแต่เดี๋ยวครูจะเอาต้นพืชของครูไปไว้นะครับนี่นะครับนี่นะครับนี่ก็คือสถานที่ที่คุณครูเอาเอาต้นพืชนะครับที่คุณครูปลูกเสร็จแล้วเอามาไว้นะครับตรงนี้ก็จะมีแดดลำไรเนาะว่าพืชต้นอ่อนเนี่ยมันไม่ต้องการแดดมากนะครับที่ไม่ต้องร้อนจัดนะครับเนาะนี่นะครับครูไว้ตรงนี้แล้วอีกวันพรุ่งนี้ครูจะมาดูความเปลี่ยนแปลงว่าพืชที่ครูปลูกลงไปเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับวันพรุ่งนี้เราค่อยมาดูกันนะครับวันนี้ขอแค่นี้นะครับวันนี้ก็วันที่สองแล้วนะครับที่เราปลูกฟักทองกันเมื่อวานนะครับปลูกต้นพืชกันเมื่อวานนะครับนี่เนี่ยจะสังเกตเห็นว่าเมล็ดของมันเนี่ยมีรูปร่างที่ใหญ่ขึ้นเนาะเนื่องจากว่าน้ำเนี่ยทำให้เมล็ดของมันนี่ใหญ่ขึ้นพองขึ้นนั่นเองนะครับน้ำเนี่ยซึมเข้าไปทำให้เปลือกหุ้มเมล็ดเนี่ยหรือว่าเปลือกของมันเนี่ยนะครับมีความอ่อนนุ่มนั่นเองแล้วก็ต่อไปพรุ่งนี้เรามาดูกันต่อนะครับนะครับวันนี้นักเรียนวันที่สี่แล้วนะครับเรามาดูต้นพืชกันดีกว่าอ่านักเรียนถ้าสังเกตดีๆนะครับถ้าเรียนสังเกตดีเรียนจะเห็นว่ามีรากออกมาจากเมล็ดเยอะมากเนาะอันนี้คือวันที่สี่นะครับวันที่สี่สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ก็มาพบกับคุณครูอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะตั้งใจดูให้ดีนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาดูว่าพืชที่เราปลูกไป มันงอกมาถึงไหนแล้ววันนี้วันที่ห้านะครับมันถึงไหนแล้วนะครับเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวครูจะแกะออกมาดูนะครับดูการงอกของเมล็ดพืชนะครับผมนี่นักเรียนสังเกตเห็นไหมรากยาวเลยนะครับนี่คือพืชเมล็ดพืชได้งอกแล้วนะครับเนาะในสังเกตเห็นได้ว่ารากของมันเนี่ยยาวลงไปรากยาวๆเส้นนี้นะเส้นนี้นะครับอันนี้คือรากแก้วเนาะเขาเรียกว่ารากแก้วนะครับส่วนที่แตกออกมาจากรากแก้วเนี่ยเขาเรียกว่ารากแขนงนะครับรากแขนงเนาะงอกออกมาเสร็จแล้วนะครับอันนี้เปลือกหุ้มเมล็ดนั่นเองเนาะข้างในก็จะมีใบเลี้ยงเห็นไหมครับว่าการทดลองเนี่ยมันไม่ยากเลยนะครับนักเรียนสามารถทดลองปลูกเองที่บ้านได้เลยนะครับเห็นไหมห้าวันได้ขนาดนี้แล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูก็ขอจบการทดลองเพียงเท่านี้ไว้มาเจอกับคุณครูในคลิปหน้านะครับการทดลองหน้าว่าคุณครูจะมีการทดลองอะไรมาให้นักเรียนทำอีกนะครับวันนี้คุณครูพอแค่นี้นะครับสวัสดีครับ